สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็แฟนๆ One Piece ชาว Pirate Sea of Storm อีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครคิซารุนะ คิซารุก็ถ้าจากเนื้อเรื่องก็เป็นพลเรือพลเรือเอกนะครับในปัจจุบันนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยนะ ที่ชอบเพราะว่าผลปีศาจมันแบบมันเทพอะชอบมากเลย ผลแห่งผลแห่งแสงสว่างนะครับ ชอบมากเลยนี่ ผลแห่งแสงผลแสงนะเออ คือแบบเร็วความเร็วแสงอ่ะ ลูกเตะความเร็วแสงอะไรเงี้ย อื้อหือโกงโกงนะ เออ ดาบเลเซอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออแบบชอบอ่ะ โอเค อ่ะมารีวิวกันในเกมนี้แล้วกันนะครับผม คิซารุก็เป็นสายเวทนะครับ โจมตีเป็น damage เวทนะครับ ก็คิซารุเนี่ยภาพรวมก็จะเน้นป่วนคู่ต่อสู้นะครับ ลด damage แล้วก็ลบ buff คู่ต่อสู้นะครับ ภาพรวมจะเป็นประมาณนี้ โอเค เรามาดูกันไปทีละ skill นะครับ skill หนึ่งทำ damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็น damage เวทใส่ศัตรูหนึ่งตัว ที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะ อันนี้มันจะล็อกเป้าตัวที่พลังโจมตีสูงสุดไปเลยนะครับ แล้วก็จะมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลด Attack ของลดพลังโจมตีของคู่ต่อสู้ ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ skill นี้มี cooldown สอง turn นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคิซารุเล็งตัวอะไรแล้วก็แปลว่าแทบจะติด debuff ลดพลังโจมตีตลอดเลยนะครับ ดังนั้นเหมือนแบบตัวที่โจมตีหนักสุดของฝั่งตรงข้ามเนี่ย ก็จะโดนตัวคิซารุเนี่ย อัด skill หนึ่งรัวๆนะครับ ก็จะช่วยทีมเราไปได้เยอะนะ อืม โอเค นี่คือ skill หนึ่งนะครับ ต่อมา skill สอง พลังโจมตีเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill สาม ทำ damage หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น damage เวท ใส่ศัตรูทุกตัวนะครับ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลบ buff ทั้งหมดเลย ออกจากเป้าหมาย โหดใช้ได้เลย skill นี้นะครับ ลบ buff หมดเลยนะ โหดมาก อืม มี buff อะไรจัดหมด อ่า skill ที่สี่นะครับ อันนี้ก็จะไปเสริม skill ที่หนึ่งนะครับ เสริม skill หนึ่ง โดยการที่เมื่อ skill หนึ่งโจมตีไปแล้วเนี่ย ก็จะมีโอกาส อ่า ไม่ใช่โอกาสครับ โทษที จะทำ damage เพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูแบบสุ่ม ที่อยู่ข้างๆกันนะครับ ทำ ทำ damage แบบ ทำ damage สุ่ม สุ่มศัตรูนะครับ damage เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืม ก็คือ ก็คือเหมือนเป็น damage เสริมขึ้นมาให้กับ skill หนึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็โอเคนะครับ เหมือนเป็นของแถมนะ อืม คือ skill มันดีอยู่แล้วนะ ทั้ง skill หนึ่งแล้วก็สามนะครับ มันดีอยู่แล้ว โอเค เรามาดูกันที่ดาวม่วงนะครับ ดูที่ดาวม่วง ดาวม่วงคือ skill level สองเนาะ skill หนึ่งนะครับ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น สองร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอกาสที่จะลดโจมลดพลังโจมตีของคู่ต่อสู้เนี่ยเพิ่มมาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ เยอะมากนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ติดติดบ่อยมากนะ ลดดามลด damage ลดพลังโจมตีอีก ก็เพิ่มขึ้นอีกนะ ลดพลังโจมตีเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สอง turn เหมือนเดิม ก็ลดลดเยอะขึ้นอีกนะครับ skill สองก็พลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี speed เพิ่มให้ด้วยอีก สิบ นะอ่า skill สามนะครับ ก็โจมตีแรงขึ้นนะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็มีโอกาสที่จะลบ buff มีโอกาสเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็เริ่มก็พอหวังหวังผลได้นะ ถ้า ห้าสิบ ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะมองว่าน้อยไปหน่อย แต่ถ้า หกสิบ เนี่ยมันก็เริ่มจะแบบค่อนไปทางค่อนไปทางติดบ่อยมากขึ้นแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเค ถือว่าดี skill สี่ก็เพิ่ม damage มาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากตอนแรกมันเป็น เอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ใส่ศัตรูแบบสุ่มหนึ่งตัวเหมือนเดิมนะครับ อ่า ต่อมามาดูที่ดาวส้มกันนะครับ อ่า ดาวส้ม skill level สามนะครับ อ่า skill หนึ่งทำ damage สองร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ แรงใช้ได้นะ เราก็จะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือติดชัวร์แน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังโจมตีของคู่ต่อสู้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ ลด ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะนะ <laughs> damage ลดไปเยอะเลย ช่วยทีมเราได้เยอะมากนะครับ skill สองก็ passive เพิ่มขึ้นมา โอ้ speed ให้ตั้ง ยี่สิบ นะ ถือว่าเยอะอยู่นะ เพิ่ม speed ยี่สิบ เลย skill สามทำ damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่คู่ต่อสู้ทุกตัว แล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลบ buff ทั้งหมด เอออันนี้เหมือนจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมใช่ไหม เออ อันนี้เท่าเดิมนี่หว่า โอกาสติดเท่าเดิมนะครับ ได้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนแรกนึกว่าจะเพิ่มเป็นสัก เจ็ดสิบ อะไรอย่างงี้ อืม ไม่เป็นไร อ๋อ แล้วก็จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นมาก็คือ มี damage แรงขึ้นจาก จาก debuff ที่เราลบได้นะครับ หนึ่ง debuff เพิ่ม damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าลบได้ หนึ่ง debuff เพิ่ม damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ลบได้ สาม debuff ก็เพิ่ม damage มาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋อ มันก็โอเค เป็น damage เสริมเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ส่วน skill สี่ก็เหมือนเดิมก็คือสุ่มศัตรูที่อยู่ข้างๆนะครับ อ๋อ แต่นี้จะเป็นสุ่ม สุ่มสองตัวนะ ไม่ใช่สุ่มตัวเดียวแล้วนะครับ อันนี้เป็นสุ่มสองตัวด้วย damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เราดูรีวิว skill กันไปแล้ว เราไป เราไปดูการต่อสู้จริงบ้างนะครับ ผมไปลงอะไรดี Impel Down Impel Down ไหวไหม น่าจะได้อยู่ โอเค น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวลองดูนะครับ ไปคอโคได อ่า โอ้โห ไม่ติดเลยเยี่ยม คอโคไดไม่ติดอีกแล้วนะครับ ตอนรีวิวคอโคไดก็ใช้ skill ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวรอดูคิซารุนะ ตุ้ม อ่า เห็นไหม เมื่อกี้มันเตะแฟรงกี้นะ แล้วมันก็ชิ่งไปโดนรออีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ติด ติดลด damage ไปละเรียบร้อยแฟรงกี้ เดี๋ยว skill สามลบ buff ไหม เออ ลบหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ เหมือนไม่มีตัวไหนโดนลบออกไปเลย <laughs> โอ้คิซารุลูก แสดงพลังที่แท้จริงของนายให้ดูหน่อยสิ อ่า นี่เตะแฟรงกี้ชิ่งไปโดน เอ่อ อาโอกินะครับ ขอ ขอ skill สามอีกสักรอบได้ไหม ลบ buff ให้ดูหน่อย <laughs> โอ้โห จะโชว์เขา แต่ไม่รู้จะโชว์อะไร อื้อหือ ดูคอโคไดเขาสิ ติด provoke สามตัวนะครับ ดูสิ อ่า มันต้องอย่างนี้นะ อ่า เมื่อกี้แฟรงกี้ติด Attack Down เห็นไหมครับ ก็คือเป็น debuff จาก skill หนึ่งของคิซารุนะ ขอ skill สามอีกรอบได้ไหมคิซารุ แต่ไม่มี buff ให้ลบแล้วนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่ skill มันเท่นะ ผมชอบอยู่ skill สาม โอเค จบไป ยังไม่ได้ดูลบ buff อะไรเลย <laughs> ขออีกรอบได้ไหม คิซารุโชว์ โชว์เขาหน่อยนะครับ โชว์เขาหน่อยนะ แสดง เอ้ย กดผิดครับ โทษ แสดงการลบ buff ที่แท้จริงให้ดูหน่อยนะครับ อืม เอ้นี่ อันนี้แหลกหรือเปล่า ทำไมมันนิ่งๆค้างๆ อืม ชอปเปอร์ครับ ตุ้มตุ้ม อ่า ตีไวเปอร์ชิ่งไปโดนบีวีนะครับ เมื่อกี้นะ เห็นไหม ขอ ขอ ขอซูม เอ้ย ไม่ใช่ ขอ slow down เป็นคูณหนึ่งแล้วกันจะได้เห็นชัดๆหน่อย โอ้ ฝั่ง ฝั่งนั้นเขาไม่มี buff อะไรเลย อ๋อ มีอยู่นี่ เอ้า มีอยู่ เอ้า ติดหน่อย ติดหน่อย ตุ้ม เออ ไม่ลบ ไม่ลบเลย ไม่ติด <laughs> ไม่ติดนะครับ ไม่ติดอ่ะ ไม่เป็นไร โอ้ ไม่ ไม่ยอม สรุปไม่ยอมแสดงพลังที่แท้จริงนะครับ ขออภัยด้วยนะทุกคน <laughs> ไม่ยอมลบให้ผมเลยนะครับ ทำแบบนี้สงสัยต้องถูกปลดประจำการซะแล้ว <laughs> เอาตัวอื่นเข้าทีมมาแทน <laughs> อืม โหรังแกรังแกน้องกวางหนึ่งตัว <laughs> โอเค โอ้ไม่ไม่ติดเลยอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อ่า ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคิซารุนะ ก็ เป็นตัวที่ผมชอบเหมือนกันเดี๋ยวไว้ผมจะปั้นแน่นอนตัวนี้นะครับเพราะว่าอันนี้ชอบส่วนตัวเลยนะครับ skill ก็เท่ผลผลปีศาจก็เทพนะครับ โอเคใครที่เป็นแฟนคลับลุงลุงคิซารุนี่จัดไปนะครับผม โอเคสำหรับคิซารุก็ผมก็รีวิวมานี้แล้วกันนะครับก็ ฝากคลิปนี้เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับถ้ากด อ่าถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมผมจะพยายามออกคลิปให้ดูกันทุกวันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับขอบขอบคุณมากครับ